หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอนพิชิตเนินสกายไลน์ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส เสร็จจากเรื่องจ่าแซมเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นอีกเสนาธิการใหญ่คว้าขึ้นมานั่งฟังอยู่ชั่วครู่แล้วจึงตอบกลับไป ปะทะที่ไหนล่ะครับ Colonel ก็ที่เก่าของคุณนั่นแหละเมเจอร์โรเจอร์ฐานเสือพรานไทยลาดตระเวนเจอ วี ซี ยี่สิบ คนบริเวณสามกิโลเมตรตะวันตกเฉียงเหนือเนินสกายไลน์ร้องขอสปุกกี้ไปทำการยิงให้ผมเลยอนุมัติไปสองเครื่องกระสุน สองหมื่น นัดกับอีกที่หนึ่งหน่วยบินลาดตระเวนทางอากาศของเราจากสนามบินทุ่งไหหินตรวจพบฐาน วี ซี มีบังเกอร์ประมาณยี่สิบแห่งร่องเลดต่อยาวถึงกันหมดเขาขอปืนใหญ่จากฐานยิงบ้านตองทำการยิงในฐานพบ วี ซี ไหมครับนักบินไม่ได้แจ้งรายละเอียดผมเลยอนุมัติยิงจนกว่าจะพอใจเห็นว่านักบินไปทำหน้าที่ผู้ตรวจการหน้าให้ว่างั้นนักรบรับจ้างกลับเข้ามารวมตัวภายในห้องอีกครั้งจ่าดาวเหนือกำลังให้ความสนใจต่อเครื่องหมายทางทหารบนแผนที่ยุทธการอย่างพินิจพิจารณา Colonel ครับทุกสิบตารางกิโลเมตรรอบอาณาบริเวณทุ่งไหหินแบบนี้ฝ่ายเรามีกำลังเข้าไปเคลื่อนไหวกี่ชุดครับ เมื่อสามวันก่อนมีทั้งหมดสิบห้าชุดวันนี้เหลือเพียงเก้าชุดเล็กๆชุดละสิบสองคนแล้วก็ชุดใหญ่ยี่สิบสี่คนทั้งเก้าชุดเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็ครบภารกิจต้องถอนตัวกลับเข้ามาอีกแล้วทำไมสิบห้าเลยเหลือเก้าล่ะครับละลายไปสี่จำเป็นต้องถอนตัวเพราะเหลือคนน้อยสองแค่นี้คุณว่าเพียงพอไหมเพียงพออะไรเหรอครับต้านยันแล้วก็สกัดกั้นการเคลื่อนไหวของ วี ซี โอ้ไม่ไหวแล้วครับ Colonel ถ้าสถานการณ์ทั้งฝ่ายเราฝ่ายข้าศึกยังเป็นอยู่อย่างเนี้ยโดยเฉพาะชุดปฏิบัติการของทหารลาวใช่ผมเองก็คิดอย่างคุณเหมือนกันผม สามสี่ คนนี่ปรึกษากันตลอดนะถึงขนาดส่งนายทหารยุทธการลงไปตรวจสถานการณ์จริงๆด้วยตัวเองแล้วก็ยังหาหนทางแก้ไขไม่ได้เลยแถมบางครั้งทหารลาวเล่นโดรนหนีต่อหน้าต่อตาซะอย่างนั้นเท่านั้นยังไม่พอนะก่อนที่มันจะโดนหนีสั่งบอกให้ขอปืนใหญ่ช่วยยิงสกัดข้าศึกให้ด้วยซะอีกนะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเหรอครับไม่ดีขึ้นจริงๆนอสตา กำลังฝ่ายเรามีแต่พวกขี้ขลาดตาขาวไอ้ที่กล้าหาญหน่อยก็กลับโง่ซะอีกผมละปวดกระบาลจริงๆธรรมดาครับไม่ว่าที่ไหนที่ไหนก็ต้องมีปัญหาอย่างนี้เสมอแหละ Colonel ครับจำเป็นด้วยเหรอที่เราต้องกลับไปยึดเนินสกายไลน์นี่คืนมาให้ได้จำเป็นสินอสตาเพราะจุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากจุดหนึ่งสำคัญยังไงครับผมไม่เห็นมีอะไรเลยไม่รู้สิครับผมอาจจะเรียนทางนี้มาน้อยไปหน่อยเลยวิเคราะห์ไม่ออก มันก็ไม่ต้องถึงกับไปเรียนมากเรียนน้อยอะไรหรอกนอสตาผมคิดว่าคุณน่ะมองออกว่าทำไมมันถึงสำคัญจากจุดนี้สามารถขยายผลการรบไปยังจุดไหนๆได้ทั้งนั้นตลอดทั่วทั้งทุ่งไหหินถ้าทุ่งไหหินตกอยู่ในมือเวียดนามเหนือทั้งหมดประเทศลาวภาคตะวันออกถึงตะวันออกเฉียงเหนือต้องขาดจากเวียงจันทร์ทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไข เวียดนามเหนือก็จะเคลื่อนย้ายกองบัญชาการขนาดใหญ่จากซำเหนือมาอยู่ที่เชียงขวางเอาพื้นที่ทุ่งไหหินเป็นกันชนประจันหน้ากับฝ่ายรัฐบาลและในขณะเดียวกันคอมมิวนิสต์จีนก็จะลุกมาจากพงสาลีลงมาที่หลวงพระบางส่วนทางด้านชัยบุรีก็มีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่จับมือกับคอมมิวนิสต์จีนบีบเข้ามาอีกคุณคิดดูแล้วกันชัยบุรีด้านตะวันตกเฉียงเหนือหลวงพระบางด้านเหนือเชียงขวางด้านตะวันออกแค่เนี้ยเวียงจันทร์ก็ถูกปิดล้อมไปแล้วสามในสี่ส่วนเหลือทางใต้ให้ลงไปปากซันนิดเดียวนอกนั้นก็เป็นแม่น้ำโขงติดเขตประเทศไทยถ้าเรารักษาทุ่งไหหินไว้ได้แล้วด้านอื่นล่ะครับ Colonel คิดว่าเราจะรอดเงื้อมมือคอมมิวนิสต์หรือเปล่า ถึงไม่รอดนะมันก็คงยืดเวลาไปได้อีกนานนั่นแหละเพราะทุ่งไหหินก็เปรียบเสมือนบันไดก้าวแรกสำหรับการปิดล้อมเวียงจันทร์ในตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเวียดนามเหนือต้องใช้เวลาในการส่งกำลังบำรุงต่อแนวรบในเวียงจันทร์หรือเขตรอบนอกอ่ะเป็นเวลานานร่วมเดือนต่อการส่งหนึ่งครั้งนะแต่ถ้าได้เชียงขวางไว้ในกำมือมันจะใช้เวลาแค่วันสองวันเท่านั้นหรือแม้แต่ส่งข้ามเวียงจันทร์ไปชัยบุรีก็ใช้เวลาไม่เกินสามวันก่อนที่เวียดนามเหนือจะยึดครองทุ่งไหหินมันต้องยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญทุกจุดให้ได้ซะก่อนเมื่อได้เนินสกายไลน์แล้วเป้าหมายต่อไปก็คงไม่ยากเพราะเนินสกายไลน์จะกลายเป็นฐานปฏิบัติการคอยบัญชาการต่างๆในการรบให้เป็นไปตามแผนนโยบายได้อย่างดีคุณมีความเห็นยังไงนอสตา ผมคิดว่าถ้าเราคิดแต่จะเอาเนินสกายไลน์ด้วยการเข้าตีตรงหน้าคงไม่สำเร็จหรอกครับเพราะถึงอย่างไรเวียดนามเหนือมันก็คงไม่ยอมรามือง่ายๆเรายิ่งทุ่มเท่าไหร่มันก็ต้องทุ่มเทเตรียมรับเท่านั้นเผลอๆแกล้งรบตึงกำลังกับฝ่ายเราไว้แล้วดอดส่งกำลังเข้ายึดที่หมายต่อไปเลยก็ได้ถึงตอนนั้นนะเราต้องห่วงหน้าห่วงหลังจนไม่เป็นอันรบกันเลยเชียวแหละ รบหน่วงที่นี่ลวงให้เราสนใจแต่เนินสกายไลน์แล้วแอบตีด้านหลังชิงเนินลูกอื่นเฮ้ยถ้างั้นเราต้องเร่งเสริมกำลังฐานอื่นให้มากขึ้นก่อนสิแล้วหาทางทุ่มเอาเนินสกายไลน์ภายหลัง Colonel จะเอากำลังมาจากไหนครับเพิ่มฐานลาวเพิ่มเสือพรานไทยพอไหวไหม ไหวครับเรื่องการเพิ่มกำลังรบคงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับงบประมาณที่มากมายอย่างกองทัพของ Colonel แต่การสูญเสียเมื่อ Colonel ต้องเอาเนินสกายไลน์มาให้ได้นี่สิครับ Colonel คิดยังไงนี่แหละนอสตาตรงประเด็นเป๊ะเลยผมเลยจำเป็นต้องเรียกตัวคุณกลับมาด่วนก่อนครบกำหนดลาพักเพราะเรื่องนี้แหละหมายความว่า Colonel จะให้คนเพียงสิบสองคนในชุดของผมยึดเนินทั้งลูกอย่างนั้นเหรอครับมันก็ไม่ได้หมายความอย่างนั้นโดยตรงหรอกนอสตา Colonel ครับพวกผมไม่ใช่นักรบเทวดานะครับถึงจะได้ตายไม่เป็นเอานะนอสตาผมเชื่อมือพวกคุณทั้งสิบสองคนอยู่แล้วสามารถทำได้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่เหรอพวกคุณทำสำเร็จมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าพวกคุณทำได้ทำได้แน่นอนแล้วก็ทำสำเร็จด้วย Colonel ครับที่แล้วแล้วมานั้นนะเป้าหมายแต่ละแห่งมันไม่ได้มีความสลักสำคัญเหมือนสกายไลน์ลูกนี้นะครับจุดนั้นๆนะเวียดนามเหนือหรือลาวแดงอาจจะแกล้งปล่อยให้หลุดมือเพราะไม่ต้องการสูญเสียก็ได้แต่สกายไลน์มันไม่เหมือนเนินอื่นงานเนี้ยเวียดนามเหนือมันสู้ตายแน่ผมว่ามันไม่ยอมปล่อยมือเด็ดขาดแน่ครับยากแค่ไหนมันก็ต้องทนเพราะมันอยากได้เหมือนเหมือนกับที่เราอยากได้ไงครับไม่สำคัญหรอกนะสกายไลน์มันเคยเป็นของฝ่ายเราเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับคืนมาหาเราผมยอมทุ่มเททุกอย่างถ้าสามารถเอาสกายไลน์กลับคืนมาได้ แต่ผมยังมองไม่เห็นทางเลยจะใช้วิธีไหนบุกเข้าพิชิตเนินสกายไลน์ขนาด บี ห้าสิบสอง ทิ้ง bomb ปูพรมแล้วยังทำอะไร วี ซี ไม่ลงชุดปฏิบัติการล้อมไว้จนเต็มทุกด้านกลับถูกละลายจนไม่เหลือ Colonel ครับผมมีวิธีเอาสกายไลน์คืนมาโดยไม่ต้องเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากจะให้ Colonel ลองพิจารณาไหนว่ามาสิ โดดเดี่ยวสกายไลน์ครับปล่อยสกายไลน์ให้มันอยู่ของมันคนเดียวอย่างนั้นแหละแล้วเราใช้กำลังปิดล้อมเส้นทางเข้าออกเส้นทางส่งกำลังบำรุงจากภายนอกยึดครองแหล่งน้ำในพื้นที่หรือไม่ก็ทำลายน้ำนั้นซะดูซิว่าตลอดหนึ่งเดือนมันจะมีอาหารกินไหมไม่ต้องบุกเข้ายึดเลยเหรอก็ไม่จำเป็นต้องบุกหรอกครับแต่อาจจะส่งชุดปฏิบัติการเล็กๆเข้าไปโจมตีโฉบฉวยใช้ปืนใหญ่ยิงรบกวนสักยี่สิบสี่ชั่วโมงส่งเครื่องบินขึ้นตรวจการสปุกกี้ door gunner ขึ้นรังควานบ่อยๆผมว่ามันอยู่ไม่ได้เองแหละครับ อืมโดดเดี่ยวสกายไลน์ยิงรบกวนโจมตีโฉบฉวยเฮ้ย ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะหรือเมเจอร์ทั้งสองว่าไงเห็นด้วยไหมเห็นด้วยครับแต่คงไม่สำเร็จเพราะอะไร เราก็รู้อยู่แล้ว วี ซี มันขุดรูขุดหลุมเก่งกระสุนปืนใหญ่ปืนคอทำอะไรมันไม่ได้เรื่องปิดล้อมตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงก็เหมือนกัน วี ซี มันเก่งเรื่องกองทัพมดทั้งวันทั้งคืนมันสามารถเดินได้โดยไม่ต้องหยุดพักวันไหนอากาศปิดเครื่องบินขึ้นตรวจการไม่ได้วันนั้นก็เป็นโอกาสของมันภูมิประเทศหลายๆแห่งที่เป็นเส้นทางลับในร่องหุบหลังสันเนินป่าทึบพวกเราไม่รู้จักไม่เคยไปแล้วก็ไม่อยากไปแต่กองทัพมดมันไปได้เพราะฉะนั้นการตัดเส้นทางก็คงทำไม่สำเร็จผมคิดว่าต้องใช้สองวิธีร่วมกันครับ Colonel วิธีไหนกับวิธีไหนโดดเดี่ยวกับบุกเข้าตีครับพันตรีโรเจอร์พูดออกมาจากใจจริงทุกอย่างเสนาธิการใหญ่ทำท่าเห็นด้วยพยักหน้าหงึกๆดวงตาฉายแววครุ่นคิดอย่างหนักยังไม่กล้าตัดสินใจว่าเอาตามนี้เลยหรือไม่หันไปทางผู้ช่วยนายทหารยุทธการบ้าง เมเจอร์คอลลินจะไม่เสนอแนวทางอะไรกับเขาบ้างเลยเหรอ ครับผมเห็นด้วยกับวิธีของเมเจอร์โรเจอร์ครับแต่ต้องให้หนักขึ้นไปอีกเราต้องปิดล้อมถึงฮานอยไฮฟองสั่ง บี ห้าสิบสอง bomb ให้มากขึ้นอีกเท่าตัวแม้แต่กองบัญชาการของคอมมิวนิสต์ลาวที่ซำเหนือก็ไม่ต้องเว้นมิฉะนั้นการโดดเดี่ยวจะไม่ได้ผล โอเค Captain เนลสันคุณเพิ่มข่ายงานหาข่าวขึ้นอีกได้ไหมโดยเฉพาะข่าวจากกองบัญชาการที่ซำเหนือเน้นเรื่องการส่งกำลังบำรุงเป็นหลักได้ครับ Colonel ขอเวลา สามถึงเจ็ด วันเพราะระยะนี้การติดต่อกับแหล่งข่าวสายลับทำได้ยากเหลือเกินทำไมอ่ะเพราะอะไร เส้นทางจากซำเหนือสู่เชียงขวางตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคอมมิวนิสต์ลาวแกนนำในแต่ละหมู่บ้านทุกๆพื้นที่ได้รับคำสั่งให้เพ่งเล็งคนถิ่นอื่นเป็นพิเศษจนบางครั้งคนของเราเคลื่อนไหวเดินทางไปไหนมาไหนไม่ได้ซะเลยแม้แต่คนลาวเดินทางในประเทศลาวเหรอครับ Colonel แกนนำส่วนใหญ่เป็นคนเวียดนามอพยพเข้ามาอยู่ในลาวตามแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวของเวียดนามเหนือไอ้พวกนี้ร้ายกาจมากโอเคโอเคแต่ถึงยังไงนะคุณต้องใช้ความสามารถพยายามทำให้สำเร็จ นอสตาถึงคราวผมต้องตัดสินใจมอบภารกิจให้คุณกับทีมงานแล้วเพราะผมมองไม่เห็นใครจริงๆนอกจากสิบสองคนของคุณเท่านั้น ไม่ไหวมั้ง Colonel ที่ผมพูดว่าไม่ไหวไม่ใช่บ่ายเบี่ยงนะครับผมเกรงว่าถ้าไม่สำเร็จขึ้นมามันจะเป็นผลเสียในภายหลังนะครับนี่แหละนอสตาคำพูดของคุณแบบนี้นี่แหละที่เรียกว่าสำเร็จผมพอใจแล้วก็มั่นใจในตัวคุณกับทีมงานว่าต้องทำได้ Colonel นอร์แมน โอเคนอสตา งั้นผมไม่พูดอะไรให้มันยืดเยื้ออีกแล้ว ผมตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว ต่อไปเนี้ยเรามาว่าเงื่อนไขการทำงานกันเลยดีกว่า เรื่องแรกคอมมิชชั่น ภารกิจนี้คุณรับไปเลย คนละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หัว วี ซี ไม่ต้องแสดงหลักฐานหัวละ ห้าร้อย ดอลลาร์ โบนัสสำหรับทั้งทีมเมื่องานสำเร็จอีก ห้าหมื่น ดอลลาร์ เรื่องที่สอง ผมไม่จำกัดเวลาจะยึดสกายไลน์ได้เมื่อไหร่ เงื่อนไขหรือสถานการณ์สุกงอมมันอยู่ที่คุณ ถ้าคุณคิดว่า วี ซี อ่อนล้าจนไม่สามารถทานกำลังเราไหวแล้ว คุณสั่งการเข้ายึดได้เลย ซึ่งผมมีกำลังมากเท่าที่คุณต้องการ เรื่องที่สาม อาวุธ การสนับสนุนทุกชนิด การสูญเสียของบุคคลในทีมงาน เรายินดีสนับสนุนไม่อั้นตามกติกาเดิม แล้วถ้าไม่สำเร็จล่ะครับ เป็นต้นว่าเวียดนามเหนือ มันทุ่มกำลังเข้ามาอีกสักหมื่นคน กระทั่งชุดของผมเคลื่อนที่ไปหามันไม่ได้ ไม่เป็นไร อย่างนั้นก็ขอให้รู้แล้วกัน กรณีคุณรับไปเฉพาะคอมมิชชั่นแล้วกันถ้ามันเป็นอย่างนั้น ส่วนโบนัสงดจ่าย นอกนั้นเหมือนเดิม โอเคไหม ในทีมงานมีคนอื่นร่วมหรือเปล่าครับ สอง Major นี่เขาชอบไปกับคุณอยู่แล้วนี่ ส่วนคนอื่นถ้าคุณต้องการก็บอกกับเราได้เลย เริ่มงานเมื่อไหร่ครับ ยิ่งเร็วยิ่งดี ก่อนที่สกายไลน์จะแข็งแกร่งกว่านี้ งั้นตกลง ผมจะออกเดินทางคืนพรุ่งนี้เลย ขอเวลาผม สิบสอง ชั่วโมงเพื่อศึกษาแผนการก่อนได้ไหมครับ ดี ผมเห็นด้วย